เคยเจอไหม เงาในกระจกที่ไม่ใช่เรา เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทฉันเอง ชื่อนัท นัทเล่าว่าช่วงนั้นนอนดึกทุกคืน เพราะติดซีรีส์หนักมาก คืนหนึ่งประมาณตี 3 นัทลุกไปเข้าห้องน้ำ พอล้างหน้าเงยขึ้นมองกระจก ก็เห็นเงาซ้อนอยู่ข้างหลัง แต่ไม่ใช่เงาของนัท เงาในกระจกนั้นสูงกว่า ผอมกว่า และดูเหมือนกำลังยิ้ม นัทตกใจมาก รีบหันกลับไปมองข้างหลัง แต่ก็ไม่เจอใครเลย คิดว่าตัวเองคงเบลอเพราะอดนอน แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ ไฟในบ้านดับเอง เปิดเอง ประตูปิดเสียงดัง วันหนึ่งนัทโทรมาหาฉันเสียงสั่น แก ฉันเห็นอีกแล้ว คราวนี้เงาในกระจกมันยกมือขึ้น แล้วมันก็โบกมือให้ฉัน ฉันบอกให้นัทใจเย็นๆ แล้วรีบไปหา นัทสาบานว่าไม่ได้โกหก ฉันลองไปยืนหน้ากระจกบานนั้นดูบ้าง ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ แต่คืนนั้นเอง ฉันก็ได้เจอกับตัวเอง ตอนที่นัทหลับไปแล้ว ฉันลุกไปดื่มน้ำ พอมองเข้าไปในกระจก ฉันเห็นเงาซ้อนอยู่ข้างหลัง เงาที่สูงกว่า ผอมกว่า และกำลังยิ้ม มันกำลังจ้องมองฉันอยู่ ฉันรีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน นัทตื่นขึ้นมาเห็นฉันหน้าซีดเผือด เราตัดสินใจย้ายออกจากห้องนั้นทันที จนถึงวันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเงาในกระจกนั้นคืออะไร และมันต้องการอะไรจากเรากันแน่ ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆ กัน ลองมาแชร์กันนะ เพราะบางทีสิ่งที่อยู่ในกระจกอาจจะไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนของเราก็ได้